รถทุกคนทุกคนเหมาเหมาเหมามะนาวคนคุณยายเนี่ย
เออเนอะ
จะเหมามะนาวคุณยายเลยเนี่ยเด้อคุณยายนั่งอยู่เนี่ย
ขอพอมันบวชซึ่ง มันสาวออกทางไหน
ของฝากของฝากคุณยาย
ของฝากคุณยายครับคุณยายบ้านพระองค์ครับหมู่หกเด้อครับเด้อ
เหมาเลย <laughs> มือหกเนี่ย
ครับเอ่อตำบลจะกงขุขันธ์ศรีสะเกษครับ คุณยายอะไรนะ
ยัง
ศิลานีรัตนะครับ
อ่าเนี่ยอ่าใครอุดหนุนใครก็มาอุดหนุนเด้อมะนาวยายเยอะเลยเนี่ยช่วยอุดหนุนเด้อแต่ผมจะเหมาละถุงเนี่ยเหมาละ สองถุงเหมาละ
เออโอ้มะละกอมาอีกอ่ะ
โอ้มะละกอมีกันนะโอ้ยของฟรีคุณ <laughs> ของฟรีเยอะแยะเลยนะ มีแต่คนเอามาแถม
อืมของแถมของแถม
นี่ โอเคครับนี่ครับทุกคนต้นมะนาวคุณยายเนี่ย นี่
ดูต้นต้มนะ เป็นร้อยเลย
เนี่ย เก็บเลยเก็บเก็บเลยเก็บเลย
ทุนที่ดู
นี่เต็มเลยเต็มต้นหมดเลยอ่ะ
ไหน
คุณยายมีใครซื้อซื้อเลยเนี่ยมะนาวครับคุณยายเนี่ย เด้อเด้อคนมาจากกงเด้อเนี่ยมะนาวครับทุกคนเด้อมาเอาบานยายเด้อบานองค์เนี่ย
บัดบุ้งมะนาวปลอดสารพิษด้วย
มาหาพี่แคนได้เลยเนี่ยมะนาวเนี่ย ดกเต็มต้นแล้วครับทุกคนเนี่ย มาช่วยหนุนยายหน่อยยายแก่แล้ว
ต้มก็มี
เนี่ย
ดูจิตไทยต้มมัน
ใบก็มีเด้อใบเด้อใบก็มีมาเอาได้
เป็นร้อยต้นอ่ะ
เนี่ย ใครต้องการมะนาวมากับคุณยายเด้อเนี่ย ดูทีมงานเอสคาราบาวเก็บให้ครับวันนี้พี่เอสมา
พีเอสมาเอง
จ้างพี่เอสมาเก็บมะนาวให้วันนี้ ฝากติดตามพี่เอสด้วยพี่เอสยืนดู นี่ นี่ไงมะนาวนี่ลูกโตๆเนี่ยทุกคนเอ้ยเนี่ยมาเอาเนี่ยจริงๆเนี่ย
อ๋อ
แก แกเก็บทิ้งเลยอ่ะ
นี่ข้างบนนี่ด้วยนี่
คนทำกับข้าวยำอ่ะมาเอาเด้อทุกคนเด้อเนี่ยจริงๆเนี่ย สั่งได้นะครับเด้อเดี๋ยวผมให้เบอร์ไว้ แกมีหลายต้นเลยเนี่ย
ที
เก็บทิ้งเลยอ่ะร่วงทิ้งหมดเลยอ่ะเสียดายของอ่ะพี่ทุกคนเลย เนี่ย
นี่ขนาดตัดต้นทิ้งด้วยเด้นี่
อืมหน่อไม้ก็มีอ่ะหน่อไม้ไม่เอาของของยายหรอกยายไปกินนี่ ดกมากเลยเต็มต้นเลยเนี่ย
กระดำ กระดำ
ฮะ
อาบังตู้สิเป็นโรย
เหรอ
น้อยยายอันทัดอ่ะบุ้งเอสมี
เดี๋ยวเอาหน่อไม้ไปด้วย นี่ทุกคนดูดิ คุณยายมีที่ขายทุกคนโชว์หนูหน่อยเด้อ บ้านจะกง
ยายแก่แล้วไปขายไม่ไหว
บ้านพระองค์ตำบลจะกงเนี่ย ไก่หาขายไปทุกคนเนี่ย นี่นี่
ไปดูต่อยอดหน่อไม้
โอ้หน่อไม้ก็เยอะแยะทุกคนเลยแกมีหน่อไม้ทุกอย่างเลยหลังสวนเนี่ย หลังบ้านน่ะ เออเหมาหน่อไม้ไม่หวานด้วยนี่ทุกคน นี่ทุกคนหน่อไม้คุณยายก็มีด้วยเนี่ยให้พี่ขุดให้เนี่ย เนี่ย
พุดไหนวะ
เออโจะโจะลงไปเนี่ย
จุกเนาะ
ขุดหน่อไม้หน่อไม้แกเยอะเลย นี่ทุกคน
ตอนนี้ให้หัวหน้าขุดครับเออเบิ่งเด้อครับท่าน
มาดูทุกคนดู เสียคุณหน่อไม้เสียคุณหน่อไม้
ทุกคนครับ เออเสียขุดหน่อไม้เด้เบิ่งเนี่ยโอ้ยเบิ่งนี่ดิเบิ่งนี่ล่ะโอ้ย
เฮ้ย
เออโอ้ได้ของเพิ่นอีหลีตัวนี่เสียเฮ็ดเป็นด้วย
เออเนี่ยเห็นไหม
แมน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  เออ ไป
มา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 
ไปฟังพุ่นอีกยายบอกให้ย่างไปฟังพุ่น หลายอยู่ฟังพุ่น
ไหน
นู่น ย่างไป หลายอยู่ นี่ให้เสียเพิ่นเก็บผักอิหยังเนาะผมบ่ฮู้จักแล้วนี่เพิ่นเอิ้นผักอิหยังเสียนี่
ผักเปราะผักเปราะโอ้ยทุกคนอยากกิน
ผักเปราะผักเปราะนี่
กินกับปูนกบเนี่ยทุกคนเอ้ยอร่อย
เออ เออผักเปราะผักเปราะ
ส่วนคุณยายเยอะแยะเลยเนี่ย เก็บปลูกขาย
บ่ได้ปลูกขายปลูกไว้บ่มีลูกหลานมาหาเนาะ มื้อนี้ก็เสียเพิ่นมาโอ้กบอีก
เฮ้ยกบ ผักเปราะผักเปราะเนี่ย
โอ้ย
ของอร่อยนะเนี่ย
เฉพาะอยู่เฮือนก็บ่มันกินอยู่แต่มันกินบ่ทันดอกผู้เดียวสองคนสามคนน่ะ มันหลาย
กินกับก้อยกุ้งเนี่ยอู้
เออกินแต่ก้อยกุ้งนี่อาจารย์เพิ่นก็เฮ็ดก้อยกุ้งอยู่พุ่นบ่
อืม
เอออาจารย์เจ๊กอ่ะ เออ โอ้แน่นอนแน่นอน
ผักเปราะ